แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้ไม่ยากครับ สวัสดีครับ เจอกับผมจองนักเตะเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ครับจะเป็นการพรีวิวครับฟุตบอล พรีเมียร์ ลีกครับในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 4 มี.ค. 2566 นะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งครับ เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับทั้ง 2 ทีมครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่2นะครับ25 นัดมี 55 คะแนนครับส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมเยือนครับอยู่อันดับที่ 5 23 นัดมี 41 คะแนนนะครับ ในนัดนี้ครับ 3 แต้มนั้นสำคัญสำหรับทั้งคู่เหมือนเดิมเลยครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการ 3 คะแนนเพื่อที่จะไล่ตามอาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับตอนนี้เนี่ยคะแนนห่างกันอยู่ 5 คะแนนส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อลุ้นพื้นที่ไปฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตอนนี้นิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 5 ครับต้องการ 3 คะแนนเพื่อไล่ตามท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับที่ 4 ครับเดี๋ยวเรามาดู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะไป 3 นัดเสมอ 2 นัดนะครับส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวครับเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในนัดล่าสุดครับก็เล่นในเกม FA ครับนะครับเอาชนะบริสตอลซิตี้ไปได้3-0ครับเป็นการบุกไปเอาชนะถึงถิ่นเลยนะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเล่นเกมคาราบาวครับแล้วก็แพ้ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-0นะครับทำให้พลาดโอกาสในการคว้าแชมป์ถ้วยคาราบาวครับครับมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับในแบบเรียลไทม์ตอนนี้นะครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่จะต้องไปเล่นให้กับเกมทีมชาติด้วยนั่นก็คือทางริยาดมาเรสนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่า ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะจัดใครลงสนามแต่เชื่อว่า 3 แนวรุกในวันนี้ก็น่าจะส่งทางฟิลโฟเดนที่ฟอร์มกำลังดีนะครับรวมไปถึงทางยูเลียนอัลวาเรสได้ลงสนามแทนที่ของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ต้องรอเช็คความฟิตกันทีว่าจะสามารถลงสนามได้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้ลงก็น่าจะเป็นทางโคพาเมอร์ครับส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลครับก็มีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแบบเรียลไทม์ตอนนี้นะครับทั้งตัวผู้เล่นหลักและก็ตัวสำรองด้วยครับก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับว่าทางเอ็ดดี้ฮาวจะส่งใครลงสนามแต่ที่ลงไม่ได้แน่ๆเลยนะก็จะเป็นทางแอนโทนีกอร์ดอนนะครับที่รับใบเหลืองครบ 5 ใบครับหมดสิทธิ์ลงสนามในนัดนี้ครับรวมไปถึงทางอเล็กซานเดอร์อีซักกับทางคาร์ลวิลสันก็ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่งด้วยครับต้องมารอลุ้นกันเลยครับแฟนๆนิวคาสเซิลความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับที่เอติฮัดสเตเดียมก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะแยะอยู่แล้วครับได้แรงใจจากเสียงเชียร์แน่นอนส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาเป็นทีมเยือนต้องหนักใจนิดหน่อยนะครับรวมถึงตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนั้นนัดแรกที่เจอกันนะครับเป็นทางนิวคาสเซิลที่เปิดบ้าน เสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 3-3 นัดนั้นเนี่ยทางนิวคาสเซิลโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำก่อนนะครับจากอิคายกุนโดกัน แต่ว่าก็มายิง 3 ลูกรวดเลยนะครับ แต่ว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ยอมแพ้ครับ ตีเสมอได้ 3-3 แล้วต้องมาดูกันเลยครับ นัดนี้จะเป็นยังไง แต่เชื่อว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีภาษีที่ดีกว่า น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากครับ สกอร์ก็ไม่น่าจะเกิน 1-2 ลูกแน่นอน และก็นี่เป็นทัศนะของผมนะครับ จองนักเตะแล้วก็ฝากไปด้วยแล้วกันครับในคู่นี้ครับรอติดตามรับชมกันแล้วกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ฝากไปด้วยนะครับในช่องของนักเตะ .com กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ กดติดตามกันไว้ครับในคลิปหน้าจะเป็นฟุตบอลคู่ไหนก็ลองติดตามกันแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ